อันนี้ก็เป็นรายการเหรียญนะครับต่อไปเป็นพระยอดธง นะครับ พระยอดธงน่าจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ พระยอดธงเนื้อเงินนะครับ พระยอดธงเนื้อเงินนะครับ พระยอดธงเนื้อเงินขนาดเล็กนะครับ ห้อยคอกำลังดีเลยนะครับเอาไปเลี่ยมห้อยคอ นะครับ เป็นรุ่นวทบนะฮะวทบ44นะครับวทบ44นะครับสร้างปี2542นะครับวทบ44นะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ มีต่อโค้ดรันเลขด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดด้วยรันเลขด้วยนะครับ นะครับอยู่ตรง ฐานพระนะครับ เป็นพระยอดธงเนื้อเงินนะครับ ทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับขอเสนอราคาที่ 9,500 บาทครับ 9,500 บาทนะครับเป็นพระเนื้อเงินนะครับ